สวัสดีค่ะ yasothara siriphaprapagon ค่ะ เปิดกรุให้ทุกท่านชมกันนะคะ มีองค์อะไรบ้างมาดูกันจ้า มีตะกรุดหลวงปู่ดูลด้วยนะคะ นะคะ ตะขอเป็นทองคำแท้นะคะ มาดูกันจ้า สวยไหมคะท่านผู้ชม ค่ะ อันนี้ซูมให้ดูใกล้ๆนะคะ อันนี้พระจอมสุรินทร์นะคะ พระกริ่งโปร่งฟ้า กายทิพย์หลวงปู่ดูลนะคะ มีกายทิพย์ลงยาห้าสีกนกจมด้วยนะคะ มีพระผงหลวงปู่ดูลนะคะ อันนี้เอามาให้ทุกท่านดูตลับหนึ่งก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ